ถ้าบ้านเพื่อนๆนะคะ มีน้องหมาน้องแมวหลายๆตัวนะคะ หรือว่าน้องหมาน้องแมวเพิ่งจะคลอดออกมาใหม่ๆ พอเริ่มจะกินอาหารได้แล้วนะคะ แล้วเกิดว่าหลายตัวครั้นที่เราจะไปซื้อภาชนะมาใส่อาหารก็จะทำให้สิ้นเปลืองนะคะ เพราะว่าหลายตัววันนี้ยายแมวมีเคล็ดลับมาฝากนะคะ ในการที่จะนำที่ใส่อาหารมาใส่อาหารให้น้องหมาน้องแมว โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ การที่เรามีน้องหมาน้องแมวหลายๆตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะทำให้เราสิ้นเปลืองไปหลายๆอย่างนะคะ อันไหนประหยัดได้เราจะประหยัดนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำที่ใส่อาหารให้กับน้องหมาน้องแมวตัวเล็กๆกันนะคะ วิธีการหรือว่าวัสดุก็ไม่ยากนะคะ วัสดุของเราก็คือขวดน้ำที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะนี่ค่ะ กินน้ำหมดแล้วเราก็เก็บไว้นะคะ เวลาจำเป็นเราจะนำมาใช้ได้นะคะ เราจะนำขวดพวกนี้นะคะ มาทำที่ใส่อาหารให้กับน้องหมาน้องแมวแบบง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเขาตัวเล็กนะคะ การที่จะให้อาหารแต่ละครั้งก็ไม่มากนะคะ เราสามารถใส่ภาชนะเล็กๆ แบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ หลังจากที่เราได้ขวดมาแล้วนะคะ เราจะตัดนะคะ ตัดขวดให้เหลือช่วงก้นขวดนะคะ เราจะใช้ช่วงก้นขวดนี้นะคะ เป็นที่ใส่อาหารให้กับน้องหมาน้องแมวนะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้มีดนะคะนำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตามนะคะเพื่อนๆ กิ่งไปแล้วค่ะ ค่ะ ตัดแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ความสูงก็ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าน้องหมาน้องแมวตัวเล็กก็ไม่กินเยอะนะคะ กินไม่จุนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ จะมีน้องหมาน้องแมวสักโหลสองโหลนะคะ สบายค่ะ ไม่สิ้นเปลืองในการที่จะไปซื้อภาชนะมาใส่เลยนะคะ เราสามารถนำวัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะคะ มาใช้สอยได้นะคะเพื่อนๆง่ายไหมคะค่ะ เดี๋ยวเราจะนำอาหารมาใส่ให้ดูนะคะว่าลักษณะแบบนี้ถ้าเราใส่แล้วน้องหมาน้องแมวของเราจะกินง่ายไหม ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยน่ากินไหมคะเพื่อนๆ <laughs> ของน้องหมาน้องแมวนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการทำที่ใส่อาหารให้กับน้องหมาน้องแมวตัวเล็กๆนะคะแบบง่ายๆโดยใช้ขวดพลาสติกนะคะตัดแล้วทำเป็นที่ใส่อาหารแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสิ่งไหนประหยัดได้ก็ประหยัดเลยค่ะ